หลังจากการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทำให้ตำแหน่งประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกว่างลง ดังนั้นแล้วจึงต้องมีการคัดเลือกบุคคลที่จะขึ้นมาเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ใหม่แทน การคัดเลือกบุคคลที่ว่านี้เรารู้จักกันในชื่อการประชุมคอนเคลฟ มันคือการประชุมที่เหล่าพระคาร์ดินัลจากทั่วโลกมากกว่า 100 คน จะเดินทางมุ่งหน้ามายังโบสถ์น้อยซิสทีนในนครรัฐวาติกัน เพื่อทำการลงคะแนนแบบลับๆ และเลือกผู้ที่เหมาะสมที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ใหม่นั่นเอง ประเทศไทยเองแม้ว่าเราจะไม่ได้มีศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติ แต่รู้ไหมคะว่าเรามีพระคาร์ดินัลชาวไทย ที่เตรียมเดินทางไปยังนครรัฐวาติกัน เพื่อเข้าร่วมพิธีการคัดเลือกสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ใหม่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ และบุคคลนั้นก็คือพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวีย เกรียงศักดิ์โกวิทวานิช พระคาร์ดินัลชาวไทยที่ได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ให้ดำรงตำแหน่งเป็นพระคาร์ดินัลในปี 2015 โดยในปี 2025 นี้พระคาร์ดินัลเกรียงศักดิ์ที่มีอายุ 75 ปียังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถเลือกพระสันตะปาปาองค์ใหม่ได้ ซึ่งตามกฎคือพระคาร์ดินัลจะต้องมีอายุไม่เกิน 80 ปี จึงจะมีสิทธิ์ลงคะแนนในการเลือกพระสันตะปาปา แต่จริงๆ แล้วประเทศไทยเรามีพระคาร์ดินัลอีกหนึ่งคน นั่นก็คือพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชู ซึ่งเป็นพระคาร์ดินัลคนแรกของไทย และยังเป็นพระคาร์ดินัลที่มีอายุมากที่สุดในโลกด้วย แต่ในปีนี้พระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูจะมีอายุ 96 ปี ตามกฎแล้วจึงไม่สามารถเดินทางไปร่วมการคัดเลือกสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ใหม่ได้นั่นเอง